อันนี้เราอยู่ในซีรีส์ของ Dusty Trip เย้ วันนี้Dusty Trip ได้เปิดอีเวนต์ใหม่มาแล้วนะครับทุกคน นี่ Classic Event เอา now กำลังจะตอนนี้ก็คือแบบมันกำลังโด่งดังมากเลยครับ ก็คือผมมาทำคนแรกอะในโหมดคลาสสิกอะ Dusty Trip ผมยังไม่เห็นใครมาทำอันนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าใครทำแล้วนะ ใครทำเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องบอกหรอกมันไม่ได้พิมพ์ให้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาไหมนะครับ ไปดูกันเลย เอ้ยลืมบอกไป อันนี้ครับ699 บาทครับ รีบมาซื้อเลยครับ Classic Bus นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อน ข้างในนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรถคลาสสิกนะครับ ก็จะได้นั่งตรงนี้นะครับ ได้นั่งแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับ แต่ผมไม่มีเงินนะครับ ใครที่มีเงินก็มาซื้อได้นะครับครับพร้อมกันดูไปแล้วก็ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังอันนั้นอยู่นะ โอเค ตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถมาที่ด่านใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้ผมมากับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ อ๋อเขาให้ผมขับครับ ให้มันขับก่อน เดี๋ยวผมขับให้เขาเองนะครับ เขาจะอยากให้ผมขับนะ เดี๋ยวเรารีบไปเดี๋ยว let's go ไป ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะเด้งออกจากรถไหม อันนี้คืออีกประเด็น เอ้ยเจอเหมือนภูเขาครับ stop เปลี่ยนเบรก เอโอเค มีซอมบี้เยอะเลยครับ เฮ้ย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 เพื่อนใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนผมเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ปืนปืนปืนเพื่อนยิงปืนปืนเพื่อนปืนปืนยิงโอ้โหโอ้โหโอ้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  reload ก่อน reload สวยเพื่อน โอ้โอ้เกือบตายเมื่อกี้อ่ะ Reload อีกแล้ว นี่ สวย อ่ะ backpack โอเค เราไปหา ของกันดีกว่าว่าจะมีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีของเนี่ยก็ถือว่า เพื่อนนายเป็นไรไหมเพื่อนไม่เป็นไรโอเค ไม่ได้เป็นไรนะเพื่อนโอเคไม่ได้เป็นไรเพื่อนเฮ้ย AK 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 ครับทุกคน เชดโด ได้ AK เพื่อนเดี๋ยวเราเก็บ AK ไว้ เพื่อนเอา AK ไหมอ่ะฉันแบ่งให้นายเพื่อน นี่ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่โหลเพื่อน เขาน่าจะไม่เอานะ อ๋อแป๊บนึงโอเคได้แล้ว โอเคเอาไหมเพื่อน ปืนอะ AK ไม่เอาใช่ไหมเพื่อนโอเคฉันเอานะ เออฮะโอเค โอเคเอาใส่กระเป๋า โอเค สวยเพื่อนเราจะไปแล้วนะเพื่อน โอเคฉันกำลัง จะสตาร์ทรอนะเพื่อน ไปเลยเพื่อน เร็วเพื่อน เร็วเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะครับ เราตัดไปตอน เพื่อนขึ้นมาเร็วมาเร็ว นั่งเพื่อนสวย ดีมากเพื่อน ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ จังหวะนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่มีบ้านเลยดีกว่า บ้านแล้วนะครับเอาเพื่อนเอาเอเคไหม เดี๋ยวฉันวันนี้เราได้เจอบ้านแล้วนะครับนี่ เราต้องมีตอนนี้เคเรามี30 นัดนะครับ เฮ้ยปืนหล่นปืนหล่นแล้วปืนหายไปไหนอะเฮ้ยปืน หายไปไหนเพื่อน ปืน AK เอาฮะ AK ผมน่าจะบั๊กนะครับทุกคน เมื่อกี้เดี๋ยวเรารีบกำจัดไอ้ซอมบี้แล้วเรารีบไปดีกว่าครับ เอาฮะ อีกแล้ว โอ้ บั๊กอีกแล้ว เพื่อนแป๊บนึง โอ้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  โอ้ เพื่อนไปเอาของก่อนไปเอาของก่อน มันต้องแบบนี้สิเอเค สมชื่อเอเคหน่อย นึกว่าเอโคโฟน โอ้ เอาจริงนะเวลาอัดคลิปเนี่ยมันชอบมีอุปสรรคนะครับโชคดีนะครับที่ผมมากับเพื่อนไม่งั้นผมตายแล้วนะครับปกติเวลาผมเล่นคนเดียวผมจะตายแล้วนะครับอันนี้คือผมมาเล่นกับเพื่อนเลยไม่ตายนะครับโอ้เฮ้ยลูกบอลสีม่วงยีดที่จัด เพื่อนจะกลับแล้วเหรอเพื่อนอ๋อถังน้ำมันไปเติมเลยเพื่อนไปเติมเลย โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปเติมให้โอเคโอเคเลยเพื่อน ไม่มีนะแล้วเพื่อนขึ้นมาไง แป๊บนึงหาทางขึ้นไม่มีทางขึ้นนะ เพื่อนไปดีกว่า เราไม่ต้องสนใจดีกว่าตรงนี้บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเราก็ไม่ต้องไป อันนู้นอันนี้นะครับมีซอมบี้สองตัวเราก็ไม่ต้องยิงนะครับเพราะว่ามันกระจอก เดี๋ยวเรารีบให้เพื่อนเขา นั่นดีกว่า เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เจอบ้านอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปยิงมันนะครับไม่รู้ว่ามันจะ ยิงไกลได้ ไม่ได้ เอ้า what the hell ไอ้ backpack มันบั๊กเนี่ยไอ้ใครมันบั๊กนี่เพื่อนเราจะเอาปืนไหนก็เอานะ โอ้ ซอมบี้3ตัวของน่าจะเยอะแน่นอน นี่ เรียบร้อย อึ๊บ แป๊บนึงจัด AK กัน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะ ไปหาของนะเพื่อนเจออะไรไหมเพื่อน โอ้ของเยอะอยู่นะ ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ยเจอปืนอีกแล้วครับ เพื่อนเอาไหมปืนเพื่อนปืน เพื่อนปืน อาจจะใส่ให้นาย เอาไปเลยเพื่อน นายเอาไปเลย เอาไปเลยเพื่อนฉันให้นาย เฮ้ยถังน้ำมัน2ถังเลยเหรอเอาดีเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะเพราะว่าถังน้ำมัน2ถังนี่ไม่ได้ธรรมดาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราโชคดีว่ะโชคดีว่ะ อันนี้ผมอัดตอนประมาณ 8:34 นะครับแต่ในคลิปเนี่ยที่ตอนเปิดตัวนะครับมันจะอัดตอน 3 ทุ่มนะครับผมถ้าคลิปมันแบบ คนละเวลานะครับก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ ก็คือ 3 ทุ่มแล้วก็ผมก็หลับคานั้นเลย เติมน้ำมันก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับด่านนี้ก็ easy อยู่ easy แบบ easy จริงๆอ่ะ มีเคยอ่ะเพื่อน ไปเลยไหมเพื่อนไปเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืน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 เพื่อนไหนเอาปืนอ่ะ ฉันให้เอาไปเอาไปสิเพื่อน เอาไป ดีมากเพื่อน เราต้องเติมน้ำมันเยอะๆนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยก็สำคัญนะครับ แต่ว่าหม้อน้ำสำคัญกว่านะมีน้ำไหมพวกหม้อน้ำหม้อนมหม้อน้ำอย่างน้อยเราก็เอาน้ำมันมาได้นะครับ ไม่ตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าเราจะทำอะไรก่อนนะเอาจริงนะเราเพิ่งมาถึง 1,991 เมตรเองนะคือแบบมันก็เร็วอยู่นะถือว่าสำหรับผมแล้วมันเร็วมากเลยนะทุกคน บางทีผมอาจจะได้ตัดเป็น EP 2ก็ได้นะครับไม่แน่ใช่ไหมเพื่อนใช่เลยใช่เลย ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเนี่ยทำไมไม่ตอบนะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วนะดูจากฮังกรีได้นะครับ ดูจากหลอดความหิวของผมนะครับใกล้ลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับ เอาให้เต็มถังไปเลย 31.9 ก็เอาเว้ย เพื่อนเราจะไปแล้วนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราตัดตอนที่เราตอนนี้เรามาถึง 1,539 เมตรแล้วแต่ตอนนี้ผมจะหยิบปืน AK ขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อมันซ้อนเอากับเพื่อน โอเค เพื่อนจะเอาอะไรก็เอาไปเด้อ เดี๋ยวผมจะ reload แป๊บ reload ดิ30นะเหมือนเดิมละ ไม่รู้ว่าเอา what the hell อะไรของมันเนี่ย AK ลูกรักข้าเลยนะ ใน Free Fire อ่ะ เฮ้ยเจอ เฮ้ยอะ อะไรวะเนี่ยนี่ มันต้องอย่างนี้ลูกพ่อ AK ยังอยู่นี่อยู่เลย ฮะปืนก็หายไปด้วยฮะ แป๊บนึงใส่ ไงเนี่ย ใส่ใน backpack นะครับ โอเค ตรวจบ้านซิว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับ เฮ้ยของข้างบนของข้างบน นายก็ดูข้างล่างนะเพื่อน ของง่ำไปหนึ่งทีเดี๋ยวตาย ง่ำไก่ทอด ง่ำ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ง่ำเก็บเหรียญมาก่อน ยำ ยำ โอเคครับ บ้านนี้มีแต่ยำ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 มียำชุลีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหานะครับ ไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อนนายจะขับเองเหรอ ใช่เพื่อน โอเค นายไปเลย ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลยเพื่อน เออตัดไปตอนที่บ้านต่อไปนะครับ ไป เราได้มาอยู่ที่บ้านหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะหลังที่3-4แล้วมั้งเนี่ย AK มา AK พร้อมบวกครับ AK พร้อมบวก เราต้องเอา AK มาด้วยนะ AK น่าจะ ยิงเร็วสุดนะครับใน อัตราใต้ทีมนะครับ ใครคิดว่าปืนไหนที่เร็วกว่าAK นะครับ ก็กดไลค์มานะครับ ถ้าไม่ ของก็ นี่แต่ของเกลือๆนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ของเกลือจัด backpack มาเนี่ย What the hell อะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวเราเอา AK ใส่ ชแวบ โอเค ก็ผมจะไปบ้านต่อไปแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย Test the space อะไรคือ the space อุ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย WSD เตรียมปืนไว้ก่อน ผมกลัว ผมกลัว อ่ะ เตรียมปืนไว้ก่อน พร้อมบวก พร้อมบวก มาดิ พร้อมบวกดิ มาดิ มาดิ